สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อยู่กับพ่อนายและก็น้อง
ชีวา
ตอนนี้น้องชีวาอยู่ไหนคะ
อยู่ที่หน้าร้านบ้านน้องชีวาเองค่ะ
อยู่ที่หน้าร้านน้องชีวาเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปิดร้านหรือยังคะตอนนี้
ปิดแล้วค่ะ
<laughs> ปิดร้านแล้วเรียบร้อยนะครับ สองทุ่ม เงียบไหมน้องชีวา
เงียบค่ะ
เงียบ ตอนนี้แค่กี่ทุ่มนะน้องชีวา แค่สองทุ่มเองใช่ไหมคะ เงียบมาก เล่นอะไรเนี่ย <laughs> สองทุ่มเอง วันนี้กำลังจะพาน้องชีวามาอาบน้ำนะครับ น้องชีวามา มาดูบรรยากาศ หน้าบ้านเรา มาเร็ว โอ้โห ดูดู น้องชีวาวิ่งมาเร็ว มามา <laughs>
หมวกของน้องชีวาเองค่ะ
ใส่หมวก นู่น
ยังสนุกสุด
อืม สองทุ่มเงียบกริบเลย
เงียบกุ๊บกิ๊บ
เงียบกรุบกริบ นั่น ชีวา ตาลุงยังเปิดร้านตัดผมอยู่นะ
ให้ตัด
<laughs> ให้พ่อไปตัดไหม ตัดผมตอนสองทุ่มนี่เหรอ โอ้โห บรรยากาศ เงียบสนิท เงียบกิ๊บไหม
เงียบกิ๊บปุ่มเลย
เงียบ เงียบกิ๊บบูม <laughs> อันนี้ อันนี้ทาง ทางไปไหนนะชีวา ทางไปไหนนะ รู้ไหม ทางไปศาลอะไร ศาลปู่ตา
ใช่นี่ทางเป็นโรงเรียนน้องชีวา
เออ นี่ทาง
นี่หมวกของน้องชีวา
อันนี้ทาง ทางไปอันนี้นะ อำเภอคอวังนั่นแหละครับ เหมือนหลายๆคลิปนะ อันนี้หน้าบ้านของพ่อนายเองนะครับ กับน้องชีวานะครับ ออกมาเดินเล่น เพราะว่า เพราะว่าอะไรน้องชีวา เพราะว่าถ้าน้องชีวาเล่นในบ้านจะเป็นยังไง ถ้าน้องชีวายังเล่นในบ้านจะเป็นยังไงลูก โดนอะไร โดนคุณแม่อะไร
คุณแม่ไม่ให้เล่
<laughs> คุณแม่ไม่ให้เล่น
น
เพราะว่าคุณแม่ทำไม
พาพาน้องมุกดานอน
<laughs> เพราะว่าพาน้องมุกดานอน ถ้าน้องชีวาอยู่ในบ้านเนี่ย เล่นเสียงดังนะครับ แล้วก็น้องมุกดาก็จะตื่น
อุ้ยเฉย
บรรยากาศ สองทุ่มของบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มืดมิดนะครับผม มีไฟส่องสว่างนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนะ ทางเข้าอำเภอมหาชนะชัย ส่วนทางนี้ก็ไปคอวังนะครับ วิ่งตรงเข้าคอวังเลี้ยวขวาจากคอวังเข้าตัวเมืองศรีสะเกษไปทะลุ หน้าตัวจังหวัด เอ่อไปทะลุเอ่อหน้าบิ๊กซีนะครับหน้าบิ๊กซีศรีสะเกษเลยนะเส้นนี้นะ เดินทางสะดวกครับ ถนนเป็น ลาดยางตลอดทาง นะครับ มีรถสัญจรไม่เปลี่ยวนะครับผม สามารถมุ่งหน้าสู่ จังหวัดศรีสะเกษได้เลย ส่วนทางนี้จะเป็นมุ่งหน้าสู่ อำเภอมหาชนะชัยนะครับถ้าเลี้ยวขวาจาก สามแยกพลวัยนะครับเลี้ยวซ้าย เข้าอำเภอราศีสไลแล้วก็ตรงเข้าจังหวัดศรีสะเกษส่วนเลี้ยวขวาเข้าอำเภอมหาชนะชัยแล้วก็ ตรงอย่างเดียวนะครับจะไปชนกับอำเภอคำเขื่อนแก้วและเลี้ยวซ้าย ถ้าเราไปถึงอำเภอคำเขื่อนแก้วแล้วเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะเข้าสู่ จังหวัดยโสธรนะครับโอ้โห นู่นคุณตาได้อะไร ตาลุงได้อะไรอ่ะ ได้ฉมวกสงสัยจะไป ไต่ปลา ตาลุงจะไปหาปลา ปิดร้านตัดผมตาลุงก็จะลงไปที่นา ไปไต่ปลา รู้ไหม รู้จักหูจักบัวไปไต่ปลา หูจักบัว หูจักบัวไปไต่ปลาคืออย่างหูบ่
โอ้ ทุ่งนาเหรอ
ไปทุ่งนานั่นแหละแต่ว่าไปไปหูหูจักว่าไปไต่ปลาบ่หูบ่
ไปตกปลา
<laughs> ถ้าลุงโผก็จะไปใส่เบ็ดใช่ไหมไปเสียบเบ็ด
พ่อจ๋าไป
การ
พาหนูไปอาบน้ำหน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาน้องชีวาไปอาบน้ำ ไปไต่ปลาก็คือ ไปหาปลาในหน้านะครับปลาบืนปลา ฝนนะครับฝนตกมีน้ำปลาก็จะออก นะครับผม นี่บรรยากาศหน้าบ้าน น้องชีวาทำอะไรอ่ะ น้องชีวาทำอะไรคะ น้องชีวาทำอะไรคะ โอ้หาแต่ ของเล่นขนาดดึกแล้ว มามาฝากท่านผู้ชมมาลาท่านผู้ชมหน่อย ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้น้องเชียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่อันนี้ เราก็อยู่ที่ศาลาน้อยหน้าบ้านของเรานะครับ นั่งเล่นสักครู่พาน้องชีวาไปอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนแล้วครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พ่อนายและน้อง
ที่ว่า
ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย